เรื่องราวความรักของเราสองคน เริ่มต้นขึ้นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี พระจอมเกล้าธนบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หนุ่ม เจ้าบ่าว ประธานเชียร์รุ่นพี่ปีสี่
สงกรานต์ใครกลับบ้านจังหวัดไหนกันบ้าง
ตุ้ย เจ้าสาว เฟรชชี่น้องใหม่ พี่แม่งน่ากลัวอย่างที่เขาว่ากันเลยงา
แล้วเราล่ะ
เอ๊ะ
สงกรานต์กลับจังหวัดไหน
ปะปทุมธานีค่ะ
ไม่ได้ยิน
ปทุมธานีค่ะ
มันจะกลัวอะไรขนาดนั้นวะ ไอเด็กนี่มันโกะดีจัง
และก่อนเชียร์ของวันนั้นจะจบลง
ระหว่างที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ใครมีเรื่องเดือดร้อนโทรมาหาได้เลย เข้าใจตามนี้นะ
ค่ะ
ครับ
นั่นเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกัน เวลาผ่านไปในวันแข่งฟุตบอล ระหว่างภาควิชาโยธากับอุตสาหการ
เฮ้ยมึงหาเรื่องเหรอ มึงเริ่มก่อนนะ
เฮ้ย แย่ละตีกันแน่ๆ เอาไงดีเอาไงดี นั่นสิ โทรหาพี่พี่สี่ไหม ที่พี่เขาให้เบอร์ไว้ ตอนซ้อมเชียร์ไง ไอ้ตุ้ยมึงโทรเลย มือถืออยู่ในมือ
เออเออได้ได้ สวัสดีค่ะ หนูน้อง พี ที อี ห้าศูนย์สองศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สองนะคะ พี่คะ ตอนเนี้ยเพื่อนหนูมีเรื่องกับเด็กโยธาอยู่ที่สนามบอลค่ะ
เออได้ได้เดี๋ยวพี่รีบไป
ไม่กี่นาทีต่อมา
ใจเย็นนะ
หนุ่มก็มาถึงสนามฟุตบอล
แยกย้ายแยกย้าย
และเรื่องทุกอย่างก็คลี่คลายลงด้วยดี
เรียบร้อยแล้วนะ
โห
โหเยี่ยมไปเลยค่ะพี่
เยี่ยมไปเลยค่ะพี่ และในคืนนั้นเอง สสวัสดีค่ะพี่
ใช่ตุ้ยไหม
ค่ะ ใช่ค่ะพี่ พี่มี
เออเรื่องวันนี้ขอบคุณมากเลยนะที่เรานึกถึงพี่ตามที่พี่เคยบอกไว้ อืมงานแค่นี้แหละ
คะ อะไรเนี่ย โทรมาคุยแค่เนี้ยเหรอ ถึงจะงงๆกับเหตุการณ์อยู่สักหน่อย แต่เราก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆให้กัน เพิ่มขึ้นทีละนิด พี่เขาดูเป็นคนดีจัง
น้องมันรักเพื่อนดีนะรู้สึกคล้ายกับเราเหมือนกันนะ
แล้วหนุ่มเองก็หาเรื่องแกล้งตุ้ยอยู่บ่อยๆ เพื่อจะได้ใกล้ชิดกัน
นี่คือพิธีส่องลูกกลองอันศักดิ์สิทธิ์ไงเห็นอะไรบ้างหรือยัง
ไม่เห็นค่ะ
หมุนอีกรอบสิเห็นอะไรหรือยัง
เอ๊ะก็ยังค่ะ
พอพอพอถ้าไม่เห็นอะไรแสดงว่าไม่มีบุญละ
เอ๊ะ อะไรกันน่ะ
ไปไปขึ้นไปบนห้องเถอะ
ค่ะ
กว่าจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ดูหน้าแกสิ ไปเล่นเป็นแพนด้ามาเหรอ
พอขึ้นมาบนห้องเพื่อนก็ขำกันไม่หยุดไปแล้ว
มึงนี่โง่จริงโดนแม่งสองตาเลยว่ะ เอ๊ะอะไรอะ
และในคืนนั้นเอง
เรียกเราว่าลูกกรอกได้ป่ะน่ารักดี
ได้ค่ะพี่
และตั้งแต่นั้นมารู้ตัวอีกทีเราก็โทรศัพท์คุยกันแทบทุกวัน วันไหว้ครูภาควิชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
เป็นแฟนกันนะ
ค่ะ
ตลอดเวลาที่คบหากัน เราก็ศึกษาทำความเข้าใจกัน เรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหากัน สิบสอง ปีนับจากวันนั้น เราจะก้าวไปข้างหน้าพร้อมกัน นับจากนี้และตลอดไป